เมื่อคืนไปงานมอเตอร์โชว์ครับ เอาภาพมาฝากกันหน่อยครับ บรรยากาศงานก็เดินสะดวกนะครับ และรถสวยๆก็มีในงานอย่างเช่นค่าย Suzuki Swift เอามาแต่งดุมล้อไม่แพ้มินิเลย Lexus Toyota ก็มีมาหลายตัวนะครับ ตัวนี้interior สุดล้ำไปเลย ค่าตัว 15 ล้าน และ BMW iX ที่ลองนั่งเป็นระบบไฟฟ้า ข้างหลังนั่งสบาย ดีไซน์ดี interior โอเค EQS น่าสนใจมากครับ และตัวนี้หล่อที่สุดในงาน M20 ส่วนตัวผมชอบ TTS ครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้ และอีกตัวหนึ่งเล็งไว้แล้วคือ Volvo เทคโนโลยีดีมากครับ Bentley ปีนี้ก็มา มาดูค่ายน้องกบกันครับ Porsche และในใจผมคือ 911 Staria คนชอบสำหรับรถครอบครัวเลยครับ มาดูอีกตัวหนึ่งน่าสนใจไฮไลท์คือ MGEP จัดโปรลด 200,000 Concept Car Toyota BZ4X เส้นสวยล้ำอนาคตครับ และ Modellista ของ Toyota อีกทีหนึ่งก็คือไม่แพ้คัมรี่นะครับ และมีลองจัดรถสวยๆ Mustang ไฟฟ้าก็มา ราคาเริ่มดี สีนี้ของ BM จี๊ดเลยครับ นึกถึง Balenciaga Collection และ BM ก็จัดหนักนะครับปีนี้อย่างตัวที่เพิ่งนั่งไป iX ให้ดูกันอีกทีครับนั่งสบาย ล้อเขาใหญ่จริงๆ และมาดูด้านข้าง M20 เมื่อสักครู่นะครับ ส่วน Audi ที่ผมชอบและนั่งไปดีมากๆเลยครับ ดูด้านหน้าจอกันบ้าง โอเค ดูสบายครับ แชะรูปสักนิดนึง และ Audi มาไกลนะ มาจากอุดรดูแลโดยเซลล์คนนี้ครับ มาดู Commercial Car มี Takano จากญี่ปุ่นนะครับ เอามาค้าขายได้ ส่วนถ้าเป็นรถขนาดใหญ่มีสกุลซีที่ทำรถบัส ซึ่งจะรู้จักอยู่แล้ว ภาพรวมรถไฟฟ้าหลาย ๆ ค่ายที่น่าสนใจ มีดังนี้เลยครับสำหรับผมแล้วเทคโนโลยีไฟฟ้า ปีนี้กำลังมา ถ้าจะต้องใช้งานก็ลองศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ และเพื่อนๆตามมามอเตอร์โชว์มาดูกันได้ ส่วนผมนั้นจะต้องมาซ้ำแน่นอนเพราะมีนัดกับดีเจอุนนาไว้แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ